ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบ
ลุงเราไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอม เราไม่ยอมเราไม่ยอม พอพอพอข้างหน้าแล้วกินไม่ไหวแล้วหยุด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 เฟรม แกตับจนพวงแกจะหลุดแล้วเลย ไส้ยื่นระวังมันไส้ยื่นนะ เอาเคยเป็นแล้ว เป็นไง เรามาดูเสียงโหวตกันดีกว่าคู่แต่ละเป็นคู่คู่เราได้คะแนนเยอะอยู่